โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผมพีเบอร์นะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปประมาณ15วันเนี่ยผมก็ไม่ได้ตายไม่ได้หายไปไหนนะผมก็ยังอยู่นะแต่ผมติดงานนั่นเองครับผมครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะกลับมาใหม่อีกครั้งด้วยเกม Arsenal นะผมก็เป็นเกม Roblox นะผม map Arsenal ที่เป็น map ในตำนานที่สร้างความเทพของพี่เลยนะครับผมสร้างความเทพในการยิงปืนของพี่นะซึ่งพี่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟมันยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ ผมว่ามันก็ น่าจะดีขึ้นมั้งนะ ping ไม่น่าจะเยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับ นะครับก็ผมไม่ได้เล่นค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวก็กลับมาเล่นรอบนี้ก็รู้สึกว่ามันไวจังว่าเมาส์เนี่ย <laughs> คือผมปรับต่ำสุดแล้วนะ DPI พี่แค่800เองนะครับน้องๆแต่ทำไมพี่รู้สึกว่ามันเร็วจังวะหรือพี่ไม่ได้เล่นเกมนานวะเนี่ยนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบ พอดีพี่อยู่ม.6 นะพอดีพี่จะเรียนต่อนะครับน้องๆก็เลยแบบ ยุ่งนิดนึงนะครับเฮ้ย แต่ความตึงพี่ก็ไม่หายไปไหนนะครับโอ้โห พี่ยังตึงเหมือนเดิมนะ หลังจากพี่ไม่ได้เล่น Arsenal ไปหนีไปเล่น Valorant แทนนะครับ ก็ถือว่าทักษะก็ยังมีอยู่นะครับนี่ในการงัดหัวคมๆลูบหัวคมๆไปดิ มา ใครก็มาเถอะนี่ใครก็มาเถอะจังหวะนี้หุ้ยพี่โดนตุ๋ย เดี๋ยวเก็บเลือดก่อน อุ้ย เรียบร้อย โปรกลับมาลงเซิร์ฟแล้วครับทุกคน โปรกลับมาลงเซิร์ฟแล้ว ไม่ใช่โปรที่ hack นะแต่เป็น pro player ต่างหากเรา ไอ้เจ้าหนู ทั้งหลายเป็นไง โอ้โห ยังตึงเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมวะเนี่ย โอ้โหใครตุยพี่วะโอ้โหบางอาจกล้าตุยพี่น้องนี่มัน ใจถึงจริง เฮ้ย แตก แตก มาดิ ต่อให้หมดนะครับน้องๆตอนนี้พี่ก็ได้อัปเกรดจอเป็น144 เฮิร์ตซ์เป็นที่เรียบร้อยอุ้ย ไม่น่าโม้เลย มันก็น่าจะ โหดขึ้นอีกนะผม เฮ้ย ลูกกระสุนหมด โหดแค่ไหนไม่มีลูกกระสุนก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับโอเค Final Level โอเรียบร้อยครับผมซิคาโร่นะผมได้ที่1ไปผมได้ที่3นะครับเอ้ยกลับมาเล่นได้ที่3นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับน้องๆมาดู skin พี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะผมก็จะเป็น ผมเรียกว่าไอตัวนี้ว่าHeaven Devil เฮ้ยเป็นปีศาจสวรรค์อันนี้มันเขียนว่า Boogeyman นะแต่พี่รู้สึกว่าคำว่า Boogeyman มันไม่เท่าไหร่อ่ะครับต้องเป็นปีศาจสวรรค์เท่านั้นนะครับ <laughs> มาเฮ้ยพี่กลับมาพี่ต้องเป็น John วิกแล้วเป้าเอ้ยมา John วิกนี่มันต้องอาวุธอะไรวะอาวุธเทพเลยไหมคาตานะเลย <laughs> ดาบแบบเฮ้ยดาบอะไรวะเนี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะแต่ระดับพี่แล้วไม่เอาดีกว่าพี่เอา ขวานค้างคาวแบบระดับ Legendary ไปเลยนะครับน้องๆเป็น railgun เหรอ พี่ยิงโดนไหมเนี่ยโอเค คิดจะรอดพ้นสายตาของพี่ได้เหรอโอ้ย โอ้โหโดนตุ๋ย คิดจะรอดพ้นสายตาพี่ไปได้ง่ายๆเหรอน้อง ไม่เฮ้ย มาแต่ไหนวะเนี่ยลอยมาจากบนฟ้า พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าน้องมาแต่ไหนแต่ เท่าที่พี่รู้คือเขาแม่นกันเยอะมากเลยนะครับทุกคนคือผมไม่ได้กลับมาแล้วแบบ รู้สึกว่าเอ้ยมันมีแต่คนแบบปีศาจนะครับ เอ้ย โอ้โห เกินปุยมุย ยิงซะ John วิกกลายเป็น อะไรไปแล้วนะครับ โอ้โห ได้ที่2เชย เกมนี้จบไวแฮะเขาแค่เลเวล35เองนะผมกำลังแบบมือกำลังขึ้นเลยนะไม่เป็นไรมาเรายังมีโอกาสนะครับมีโอกาสพลิกกลับไปชนะไหม <laughs> โอกาสนั้นไม่มีแล้วนะอันนี้คือตัวละครกล่องอะไรต่างๆนะครับผมก็คือพี่มีหมดแล้วอะ <laughs> ทำไงได้อะพี่มีหมดแล้วนะครับน้องๆตรงนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนนะตรงนี้พี่ยังไม่มีหมดนะงั้นพี่เอานี้แหละสุ่มไปเลย1ครั้งไปดูซิว่าจะได้เกลือหรือเปล่าโอเค น่าจะซ้ำนะเหมือนพี่จะมีแล้วเฮ้ย shotgun only อุ้ย แม่นเกินปุยมุยเข้าหัวพี่เลยอ่ะน้อง ยอมไม่ได้ว่ะ งัดไปงัดไปเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ เฮ้ย หมุน860องศา <laughs> มีหนึ่งตัวตรงนี้โอเค อุ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> พี่หลบหลังเสาเหรอนะทำไมพี่ตายวะน่าจะเป็นเพราะเซิร์ฟนะครับ ปิง เฮ้ย โอเค โอเค โอเคสวยเพื่อน ไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> เพื่อนยิงอย่างเดียวเลยพี่นี่รอ assist อย่างเดียว เฮ้ยโอ้โห เยอะมาก <laughs> เยอะมากยิงไม่หมดครับมาดิมาดิช่วยเพื่อนช่วย ทำไมพี่ยิงไม่โดนเลยวะ <laughs> โอ้โห ยิงไปประมาณ2เม็ดไม่โดนซักเม็ดเลยลูกสองต้องไกลๆอุ้ย อุ้ยเกินปุยมุย <laughs> พี่แตก ปกติจังหวะนี้พี่ต้องแบบ เก็บ10แล้วป่ะนี่ไง นี่ไงนี่ไงโอเคพี่ลูกสองนี้ เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่ครับน้องๆขู่ไกลเกิน เฮ้ยเข้าหัวไป ขอ assist หน่อยเฮ้ยไม่มี assist โอ้โห ไม่ให้โอกาสพี่เลย <laughs> เอาพี่เลยอ่ะน้องหุ้ย สับปืนพอดีเฮ้ย เอาไม่สองตัวเลย สวยเพื่อน เดี๋ยวตัวหนึ่งด้านขวามือ อ้าวแตกไปบูม เฮ้ยพี่ไม่โดนเมาส์ไวเกิน โอเค หรือจอมันลื่นเกินวันเนี้ยพี่ยังไม่ค่อยโดนเลยวะ <laughs> พี่ไม่ค่อยชินกับ144เฮิร์ตซ์เท่าไหร่นะ คือจอเนี่ยพี่ว่ามันมีผลต่อการยิงมากเลยนะครับทุกคนหลังจากที่พี่เล่นเกม FPS มาเยอะ พอสมควรแล้วก็ได้เปลี่ยนจอใหม่เนี่ย บอกเลยว่าโอ้โห มีผลต่อการเล่นโคตรเยอะนะครับทุกคน รู้สึกว่าโหดขึ้นนะ มั้ง ถ้าชินๆก็จะโหดขึ้นนิดนึงนะ ไม่นิดละเยอะเยอะเยอะเลยแหละ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้อะ เหมือนเจออะไรลอยมา เฮ้ยผ่านๆนะแต่พี่ก็เก็บเอานะครับน้องๆใครมันจะ รอดพ้นสายตาพี่ได้วะ เอาหมดครับ ยังเอาเรื่องเหมือนเดิม เอาดิ
To my birthday party.
สะบัดข้อมือเข้าหัวเป็นไง สเต็ปพี่มันเอาเรื่องอยู่แล้ว เอาเรื่องอยู่แล้วครับน้องสะบัด เอ้ย เอาดิ นึกว่าโปรลงเซิร์ฟเป็นไง เข้าหัวไปน้อง ตายไปน้องโอ้โห เอาซี่ พี่เอาหมดอะ John วิกเลยนะเว้ยใครฆ่าหมาพี่วะอย่าให้พี่รู้นะอันนี้ขนาดพี่ยังไม่รู้ว่าใครฆ่าหมาพี่นะพี่เอาหมดเลยนะ <laughs> นะครับมาเต้นโชว์ไปหนึ่งทีเฮ้ยมันเหมือนมันมีท่าถอดหัวด้วยพี่ก็จำไม่ได้ว่าถอดหัวมันอะไรนะอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่วะอันไหนวะนี่ไงถอดหัวพี่นะครับผมท่านี้ยังอยู่นะครับ โอเครหัสพี่น่าจะแบบมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะ legendary เยอะเลยทีเดียวนะครับน้องๆดูดิโอ้โหมีโคตรเยอะนะโดยเฉพาะอันนี้เขาว่ามันหายากหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้เคียวเนี่ยเพราะว่ามันหายากนะมั้งนะ พี่ก็ไม่รู้แน่ชัดนะผมเฮ้ยเป็น4ทีมว่ะ หน้าไหนก็มาเถอะหน้าไหนก็มาเถอะ เริ่มเข้ามือพี่แล้วพี่เอาหมดอะ เข้ามือพี่แล้วพี่เอาหมดอะ เข้ามือพี่แล้วพี่เอาหมดอะ โอ้โห เข้ามือพี่แล้วพี่เอาหมดนะ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นเพื่อน เข้ามือพี่แล้วพี่เอาหมดอะเข้ามือพี่แล้วพี่เอาหมดอะ เอาดิ เอาดิ อะไรเห็นเงา
They're not invited to my birthday party.
โอ้โห เป็นไง <laughs> โหมดบ้าคลั่งโหมดสัตว์ร้ายเห็นแค่เงาก็ตายนะจ๊ะแล้วทำไมพี่ยิงไม่โดนเลยวะ <laughs> ทำไมเป็นงั้นทำไมพี่ยิงไม่โดนอยู่ดีพี่ก็ยิงไม่โดน เอาดิ เอาดิเคาะทีละเม็ด เฮ้ย ออร่ามันเป่งครับ เอาดิ เฮ้ยตาย เป็นไง เม็ดนึง สวย เฮ้ย เฮ้ยใคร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 มายิงพี่ เริ่มมองไม่เห็นแล้วนะว่าใครยิงพี่นะครับน้องๆ เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ปิงครับน้องๆโอ้โห ปิงแดกพี่800โอ้โหจบเลยพี่ตายแน่นอนจังหวะนี้ดีนะไม่ได้ตายมีดนะผมยังตายปืนอยู่นะโอเคโอ้โหปิงจัดอะปิงจนค้างครับน้องๆดูดิโอ้โหเซิร์ฟหรือเน็ตพี่วะเนี่ยพี่ว่ามันเป็นเพราะเน็ตพี่แน่เลย <laughs> โอเคครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะผม เป็นไงค้างไปเลยไงก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้กลับมาโชว์ฟอร์มเทพนะผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับ